คุณพี่ขาสนใจไหมคะ คันนี้รถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะ Nissan Navara Black Edition เครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว อี แอล ค่ะคุณพี่ปี สองพันสิบเก้า ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เอง คุณพี่รายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงนะ ไปชมในคลิปเต็มได้เลย สวัสดีค่ะ พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องกางเต็นท์อีกเช่นเคยนะคะ มีรถเข้าใหม่มาแนะนำให้คุณพี่ดูนะคะ คันนี้เป็นรถกระบะ สี่ ประตูด้วยเกียร์ออโต้คุณพี่คะ Nissan Navara Black Edition เครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว อี แอล ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คุณพี่สภาพรถนี่ใหม่กิ๊บกันเลยจริงๆนะคะ นี่เรามาเปิดคลิปกันภายในกันดูบ้างคุณพี่นะคะ ให้ชมตัวรถแบบแท้ๆ เพราะภายในเครื่องยนต์คันนี้เงียบกริบเลยคุณพี่ค่ะ สภาพรถใหม่มากนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะมาชมรถจริงๆนะคะ มาได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่ง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ หรือติดต่อได้ช่องทางตรงนี้เลยนะคะ กางเต็นท์ปักไว้ให้นะคะคุณพี่คะเดี๋ยวเรามาเริ่มชมตัวรถกันหน่อยดีกว่านะคะ คุณพี่ได้อะไรจากตรงนี้ คุณพี่ขาพวงมาลัยนะคะ แบบหุ้มหนัง สามก้านดีไซน์สปอร์ตนะคะคุณพี่ขาเป็น multifunction ให้ด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ มีตัว cruise control นะคะ ให้ด้วย แล้วก็รับสายได้ สั่งการด้วยเสียงได้นะคะ หนูให้ดูเลขไมล์คุณพี่ใช้งานน้อยมากเลยนะคะ คันนี้ถึงจะเป็นปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน เท่านั้น คุณพี่ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกรอไมล์นะคะ เห็นไหมคะ สวยๆเลยนะคะ คุณพี่เดิมๆแท้ๆจากโรงงานหนูการันตีเลยนะคะ รถทุกคันเราคัดเกรดเข้ามาทุกๆคัน ตรวจสอบรถโดนใจมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดด้วยกัน ได้หน้าจอที่เป็นหน้าปัดทัชสกรีนแบบนี้คุณพี่ค่ะ จอสัมผัสไวมากเลยนะคะ รับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ บลูทูธได้นะคะอ่ะเดี๋ยวก็ลองเล่นให้ดู อันนี้เชื่อมต่อนะคะ บลูทูธนะคะ พวกระบบเสียงต่างๆ ตั้งค่าได้นะคะ นี่ปรับอ่ะสั่งการด้วยเสียงด้วยเห็นไหม คือเขาเสถียรมากเลยนะคะ ของแบรนด์ nissan คุณพี่ อันนี้ก็ดูตัวกล้องนะคะ คุณพี่ เห็นไหมหุยออปชั่นจัดเต็มคุณพี่กล้องถอยหลังมองได้ แล้วก็จุดอับสายตานะคะ ตรงหูกระจกด้านข้างค่ะคุณพี่คะ นี่เห็นชัดหมดเลยนะคะ หูย ถือว่า ออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะคะ ได้ตัวแอร์นี่แอร์เป็นออโต้คุณพี่เย็นฉ่ำๆเลยค่ะ นี่นั่งอยู่นะหนาวสั่นขนลุกไปเลยนะคะคุณพี่ แถมว่าได้เกียร์ออโต้อีกต่างหากนะคะ แบบขั้นบันไดค่ะคุณพี่คะขับสนุกขับมันแน่นอน ถ้าผลักเกียร์มาทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก็เป็นเล่นรอบเครื่องเอานะคะ เห็นไหมคะ แถมได้ตัวกระจกมองด้านหลังนะคะ เป็นปรับแสงออโต้อีกต่างหากนะคะ รถยนต์ที่สูงกว่าเปิดไฟสูงใส่คุณพี่ไม่ต้องกลัวเลย เราเปิดออโต้ไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ รอยอักขระเลขยันต์บนหลังคาตรงนี้ไม่มีเลยนะคะ พี่สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ ช่องตรงกลางนี่เป็นที่เก็บแว่นได้อีกนะคะ สวยๆเลยนะคุณพี่ค่ะ สภาพรถกลิ่นรถนี่ใหม่กิ๊บตรวจสอบที่มาของรถคันนี้ได้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูตรงส่วน อ่ะ ประตูด้านข้างนะคะพี่ขาประตูด้านข้างนะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะ อยู่ครบทุกตัวสีเดียวกับตัวถังเลยคุณพี่ขาไม่มีการขันไขหรือขยับใดๆนะคะ สภาพกริปมากเลยจริงๆนะ เห็นไหมคะ อุ้ยแล้วสีแดงเจ็บจี๊ดมากคุณพี่เห็นไหมคะ สภาพสวย ขออนุญาตดับเครื่อง เราลงไปดูรอบๆคันกันนะคะ คุณพี่ขา นี่มาดูในโซนด้านหน้าค่ะ คุณพี่ขาได้อะไรมาบ้าง ตรงนี้ค่ะคุณพี่กรอบไฟด้านหน้านะคะ เป็นโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟเส้นสาย Daytime Running Light ตรงนี้ค่ะส่องสว่างในตอนกลางวันนะคะ คุณพี่ไฟตัดหมอกคันนี้มีมาให้นะคะ กระจังหน้า ด้านหน้านะคะ เป็นสีดำเงาค่ะ คุณพี่ค่ะ สภาพใหม่กริบเลยนะคะ คุณพี่รอการปรับสภาพนะเดิมๆเลยนะคะดูในส่วนของซุ้มล้อตรงนี้คุณพี่ค่ะดีไซน์แบบ เหมือนออฟโรดอะดุดันมากเลยนะ ซุ้มล้อโตๆอย่างนี้ตัวน็อตอยู่ครบทุกตัวนะคะ ล้อแม็กยางขนาด อาร์ สิบแปด ค่ะคุณพี่ค่ะดอกดอกยางยังอยู่ครบอยู่เลยเห็นไหมคะแม็กเป็นสีดำด้วยนะคะ แท้ๆเดิมๆจาก Nissan นะคุณพี่เห็นไหมคะหนูพาไปดูในส่วนของตัวโช้คด้านหน้านะคะ อันนี้เดิมๆจากโรงงานนะคะ ตัวน็อตเหลี่ยมสันคมกริบนะคะ ไม่มีการขันไขหรือขยับนะคะไม่มีการทำช่วงด้านหน้ามาแน่นอน หรือการชนหนักด้านหน้าคุณพี่หนูให้ดูให้เห็นทุกจุดทุกซอกทุกมุมเลยนะไม่ในส่วนด้านข้างคุณพี่คะหูกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวสวยๆกับสติกเกอร์สีส้มตรงนี้นะคะ หูกระจกสีดำตัดกับสีแดงนะดีไซน์แบบ ดูเท่มากเลยนะคะ พร้อมสติกเกอร์ลายกราฟิกค่ะคุณพี่สวยๆเลย เครื่องยนต์ สองจุดห้า บอกเลยตอบโจทย์คุณพี่แน่นอนนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ช่วงด้านหลังนะคะ ซุ้มล้อโตๆนะคะ ตัวน็อตอยู่ครบทุกตัวนะคะ ตรงนี้ เห็นไหมคะ แถมคุณพี่คันนี้เขามีกล้องที่เต็นท์ให้ดูนะคะ ตั้งแต่ภายในรถค่ะ มีกล้องรอบคันเลย คุณพี่ความปลอดภัยเขามีมาให้จัดเต็มมากนะคะสำหรับ Black Edition คันนี้คุณพี่ แม็กไลเนอร์ด้านหลังมีมาให้ติดตั้งจากโรงงาน เดี๋ยวพาชมในส่วนของด้าน กระบะด้านท้ายนะคะ เห็นไหมคะ จุดแต้มเดิมๆจากโรงงานค่ะ ตัวน็อตนะคะ ทางฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ สีเดิมนะคะ จากโรงงานเลย สีสม่ำเสมอเท่ากันนะ ไม่มีการทำสีนะคะคุณพี่ค่ะ นี้สภาพเดิมๆเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะ เราเอามารีวิวให้คุณพี่เห็นก่อนใครเลย อ่า ต้องใช้ความรุนแรงสักนิดหนึ่งนะคะ <laughs> แล้วก็มาในส่วนของกรอบโคมไฟค่ะ ด้านท้ายเป็น แอล อี ดี นะคะ ดวงโตๆเลยนะคะ คุณพี่ รอยกรอบโคมเนี่ยไม่มีรอยแตกเลยนะคะ สภาพใหม่มากนะ ใครที่กำลังมองหา Black Edition อยู่กลางเต็นท์มีนำเสนออีกคัน เพราะจำได้ว่าคันที่มานำเสนอเสนอคันแรกอะ่ะเป็นเกียร์ธรรมดา คันนี้เป็นเกียร์ออโต้มาให้แล้วคุณพี่ ในราคาแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนเบาๆเดือนละ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ ที่เปิดประตูค่ะคุณพี่ขา อ่ะตรงนี้ขอแนะนำตรงฝั่งด้านคนขับก่อนแล้วกันนะคะ เห็นไหมคะที่เปิดประตูนะคะ ด้านข้างนะคะ เป็นแบบบุนุ่มนะคุณพี่ซับแรงกระแทกได้ดีนะคะ เวลาเข้าโค้งอะไรเงี้ยโอ๊ยเอียงตัวติดกับประตูค่ะคุณพี่ไม่เจ็บแน่นอนนะคะ นะเข้าไปดูตรงเหลี่ยมสันน็อตตรงนี้นะคะ คุณพี่รอยเพจนะแผ่นเพจของ nissan นี่จะอยู่ด้านข้างนะคะ เลขโค้ดตัวเครื่องอะไรก็จะอยู่ตรงนี้นะ คุณพี่เห็นไหมอยู่ครบนะคะ สีแดงเดิมๆเลยคุณพี่ตัวน็อตเหลี่ยมสันคมกริบทุกตัวนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ทางฝั่งทางด้านคนขับนะ ไปดูด้านหลังเอาอีกสักนิดหนึ่งนี่ค่ะ ด้านหลังค่ะคุณพี่คะเหลี่ยมสันตัวน็อตก็เดิมๆนะคะ คันนี้ไม่มีการชนทางด้านขวามาแน่นอนนะคะ ถ้าชนเขาก็ต้องเปลี่ยนประตูมาแล้วเนาะอ่ะให้ดูนะคะที่นั่งตรงด้านหลังค่ะคุณพี่ขออนุญาตเก็บตรงนี้นิดนึงอ่ะให้เห็นเต็มๆค่ะคุณพี่ค่ะเบาะหนังสีดำเย็บกับด้ายสีส้มดีไซน์สวยๆแถมเขามีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยเย็นฉ่ำถึงใจนะคะคนนั่งหนังนั่งข้างหลังนะคะ คุณพี่ค่ะ เห็นไหมคะเดิมๆจากโรงงานโอ้ที่วางแก้วมีมาให้ด้วยนะคะพยงพยางเรามีมาให้นะคะ คุณพี่ สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวกางเต็นท์นะคะ จะพาไปชมในส่วนของเครื่องยนต์นะคะพี่ว่าจะใหม่กิ๊บเหมือนตัวรถหรือเปล่า นี่ อ่ะ <laughs> หนักนิดนึงนะคะ ตึ๊บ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  วางเลยจ้ะ นี่คุณพี่ขาสภาพตัวเครื่องยนต์อันนี้นะคะ ทางทีมงาน คิว ซี อ่ะยังไม่ทันตรวจสอบเลยนะกางเต็นท์เอามารีวิวให้คุณพี่ดูก่อนเลยค่ะคุณพี่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะคุณพี่นะประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะเห็นไหมคะอุปกรณ์ชิ้นส่วนนะคะจุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานอยู่ครบนะคะไม่มีการเปลี่ยนมานะคะเครื่องยนต์เดิมๆแท้ๆจากโรงงาน nissan เลยนะคะ นี่โครงสร้างด้านซ้ายมือกางเต็นท์นะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะไม่มีการขันไขหรือขยับใดๆนะคะชิ้นส่วนอุปกรณ์เดิมแน่นอนนะคะคานด้านหน้าไม่มีการชนหนักมานะคะคุณพี่ตรวจเช็คได้นะคะกางเต็นท์มารีวิวกันแบบเรียวๆเลยคุณพี่อ่ะทางฝั่งด้านขวาค่ะคุณพี่ขาเห็นไหมคะเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะสีเดียวกับตัวรถเห็นไหม เออสภาพพร้อมใช้งานมากเลยนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าค่ะคุณพี่ตัวซีลยางใช้งานได้ปกตินะคะจุดน็อตนะคะอยู่ตรงตามตำแหน่งทุกตัวค่ะคุณพี่มีป้ายมอกด้วยนะคะการันตีคุณภาพเลยนะคะเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงมาแน่นอนแล้วก็แผ่นซับความร้อนค่ะคุณพี่ตรงนี้นะคะไม่มีฉีกขาดหรือรอยบิดเบี้ยวนะคะคุณพี่สภาพใหม่มากเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากได้กระบะผ่อนเบาๆดีไซน์สวยๆคันนี้จัดได้เลยค่ะ Nissan Navara Black Edition สองจุดห้า อี แอล ปี สองพันสิบเก้า ราคาตั้งขายที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้น คุณพี่จัดได้เลยนะคะ รายได้ขอสักประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น อันนี้ก็จัดได้แล้วนะคะ Black Edition นะ ได้ใจคุณทุกคนทุกคนแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจย้ำกันอีกทีนะคะ มาได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่ง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ มาหากางเต็นท์ได้อยู่ทุกวันเลยค่ะคุณพี่ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้น้องกางเต็นท์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัพคลิปรถใหม่เรียวๆกันทุกวันเลยค่ะพี่สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย